ลาวาบัก ร้านขาย Robux และบริการอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งระบบเติม ID Pass และระบบเติม VIP และบริการกด gift item ใน map ต่างๆ แถมยังรับฟาร์ม map อื่นๆด้วยนะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย ครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงสำหรับช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า item asylum ชื่อผมอ่านถูกเปล่าวะช่างมันเถอะไม่มีใครแคร์นะครับ
I don't care. I don't care.
ซึ่งแน่นอนนะครับ มีลิงก์กลุ่มให้เข้านะ ผมก็เข้าไปก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ โอเค เข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้วก็น่าจะแบบยังไงทำให้ชีวิตดีขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าจะให้ดีขึ้นอีกก็ต้องซื้อ game pass นะครับ double point นะครับปุ๊บนี่ ซื้อไปเลยRobux เหลือซื้อไปอีกนี่เหลืออีกไหมเหลืออีกเอา เต็มที่นะครับ เหลือ9 Robux นะก็มันเหลือแค่นี้แหละนะ โอเคเอาไปเลยกันเลยรออะไรเราเฮ้ยเซิร์ฟคนน้อยดีเนาะ โอ้แต่ ping ดีเนาะ ping ดีมากเลยอะแน่นอนนะครับ ก็หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเกมมาเล่นยังไงกันนะครับ เฮ้ยอะไรวะนะทำไมผมเป็นกระดูกวะผมมีอันนี้ว่ะ อุ้ย อะไรอะโดนอะไรอะ ไปกลืนไม่ใช่ละดาบแรงจังวะเดี๋ยวผมจะโยนระเบิดไปโดนปะวะ เฮ้ยยังไงจังหวะนี้ <laughs>
Hello guys, welcome.
เฮ้ยยังไงจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ย นี่โยนดักหน้าไป เฮ้ยจังหวะนี้ มันเต้นโชว์ จังหวะนี้มองไม่เห็นหลัง มันเป็นเพื่อนกันเหรอ เฮ้ยมันเป็นเพื่อนกัน ระเบิด ระเบิด yes โหดอุ๊ยอะไรวะ มันมีอะไรไม่รู้ตีไกลเลยอ่ะอุ้ยมันจะขโมยเว้ย นี่ นี่ <laughs> เอาเหรอมันก็มีขโมยจะขโมยกลับเหรอได้ โนอุ้ย อุ้ยอุ้ยมันใกล้ตายแล้วเนี่ย มีของดีมีของดีเหรอ อุ้ยไม่ อุ้ยเอานี่ไหมซอมบี้ไหมขอเอานี้ซอมบี้ผมได้ double boost เลย ซอมบี้เธออยากเล่นขอร้องซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อะไรอะไร ถ้าผมมี500 point เหรอ โอ้ผมเก็บไว้ดีกว่าวะ เฮ้ยเดี๋ยว พาสุโล พัสสุอันนี้พี่พัสสุเหรอ ใช่เหรออันนี้ผมได้เล่นซอมบี้ป่ะเนี่ยเอ้ยโอเคซอมบี้ว่ะ เอาเป็นซอมบี้เฉย เลือกเป็นแล้วเป็นซอมบี้เอ้ย บงบงบงเรียบร้อยแตกหนึ่ง นี่ เอ้ยเขียวโหดเขียวโหดมาก เฮ้ย the fuck อ๋อ
Oh my God! If it doesn't from, oh my God.
เขาไม่รู้ใช่ไหมเขาอันนี้อยู่ เบ่ง <laughs> โอ้ย เอ้ยผมได้ <laughs> ลาดจอด เอาดีดี เฮ้ยเกิน อุ้ย ลวงโอ้ แค่นี้ก็แข็งเร็วเฮ้ย เฮ้ยอึ๊บแข็งเฮ้ยไม่โดน มือแช่แข็งเฮ้ย อะไรวะเฮ้ยแข็ง อุ้ย แข็ง ตีมัน มันหายตัวว่ะ <laughs> เสียงไอเฮ้ย แข็ง แข็งอีกรอบแตก <laughs> อุ้ยปืนแช่แข็งโอพีจัดๆเลยว่ะเฮ้ยของดีของดีรอดอยู่รอดอยู่ เอาโอ้นี่ไงการสวน เฮ้ยไอ้นี่ FC แล้วเล่นอย่างงี้เหรอเฮ้ยอย่า ดอกหู เฮ้ยมันจะเดินตอนนี้ปุ๊บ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  แล้วก็บูม บูม <laughs> เอากระเด็นล่วงเลย โอ้มันเส้นตรงนะโหดเลยนะ แหม จระเข้ไม่ตายอ่ะนี่ไง หัวแตกเอ้ย แหม
Legendary.
ผมแม่นครับผมนักเลงอยู่แล้วครับ เฮ้ย ที่หนึ่งอะครับเฮ้ยฮัลโหล ชิวๆอ่ะน้องๆ อุ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยขโมยมันไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ย เอาต่างโคต่างมีเอาดี โอ้มีมันโหดเกิน อ๋อ เอา ใครมันได้เปล่าวะโอ้ทุเรศเกิน อเมริกาโคตรใหญ่เลยเฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไร ดูมันวิ่งโคตรไว ไหลไปโคตรไกลเลย อุ้ยแช่แข็ง ขามันรู้มันรู้มันรู้มัน แช่แข็งตลอดการอยู่กันเป็นกลุ่มอย่าให้ซอมบี้ค่ะโอเคไหมเพื่อน เฮ้ยหวัดดี ยิงตู้ <laughs> ยิงตู้แข็งเลย เอ้าอยู่ต้นไม้เอ้า ลาชอด นี่ก็ซอมบี้เหรอ อะไรวะ โอ้เอาเหรอเอาเหรอ bye bye เฮ้ยทำอะไรเพื่อนนะฮัลโหลเงียบเขาให้ตาย เอ้ยจะปุ๊บเอ็ง ตาย เฮ้ยมันหลบได้เว้ย โอเคเลือดมันน้อยโอ้ย
Stop the cap.
เพื่อน
Stop the cap right now.
ทีม
Cap. No bullshit, bro.
เมื่อเราเป็นซอมบี้เราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ อ้าวตาย